ใครที่เป็นเซลล์ยกมือขึ้น เอ็ม แอล เอ็ม อย่างเงี้ย จะรู้ดีว่ามันจะมีทั้งงานขายที่เราต้องขาย แล้วมันจะมีทั้งงานสร้างที่เราต้องสร้าง แล้วทุกวันนี้บังเอิญทุกคนต้องสร้างและต้องขายเป็นเว้ย ทั้งขายทั้งสร้างต้องเป็นทั้งคู่เพราะอะไร มันแข่งกันมีตัวตน มันแข่งกันว่ากูเนี่ยสร้างร้านค้าของกูก็คือหน้ากู personal brand ของกูเนี่ยตัวกูเนี่ยกลายเป็นว่ามันขายกันโดยแข่งความเป็น professional หรือความเป็นตัวกู สร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาสร้าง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 ในขณะอีกทางหนึ่งคุณก็ต้องขาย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 ด้วยเหมือนกัน เพราะถ้าคุณไม่ขายแล้วคุณสร้างอย่างเดียว เอาเงินที่ไหนอะกว่าจะได้ income กลับมาจากชื่อเสียงที่คุณสร้างมันใช้เวลา ดังนั้นคุณต้องแบ่งเวลาไปขายด้วย มนุษย์ทุกวันนี้กลายเป็นนักขายไปหมดแล้ว คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าปากกาแท่งนี้ถ้ากูจะขายเขากูซื้อไหมเป็นกูอะอย่าอินว่าอันนี้สินค้ามันดีนะนู่นนี่นั่นจากการที่ว่าเราแบบเรารู้สึกว่ามันดีไม่เราต้องเอาใจไปไปนั่งเป็นลูกค้าก่อนถอยออกมาก่อนว่านี่เป็นสินค้าแท่งเนี้ยหรือแท่งเนี้ยต่างยี่ห้อกันนิดเดียวทำไมเขาถึงซื้ออันนี้ให้ลูกค้าซื้อไม่ใช่ว่าคุณซื้ออยู่คนเดียวบางครั้งอ่ะเราทำอย่างเดียวอ่ะมันก็ใช่แต่ทุกวันนี้อย่างเดียวมันไม่ทันมึงต้องสร้างคนแล้วการที่สร้างคนมึงก็ต้องสละเวลาเอาเวลาขายของมึงไปช่วยเขาขายเพื่อให้เขาขายเป็นพอเขาขายเป็นเขาจะได้มียอดให้คุณไงมียอดให้คุณด้วยแล้วเขาก็วินด้วยเพราะเขาอยู่รอดเพราะเขาอยู่รอดเขาก็ไปได้กับคุณตลอดอ่ะใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะเนาะใครที่อยากจะเรียนอะไรนะคะหรืออยากปรึกษาก็ทักไปเลยนะแอดมินก็รอตอบนะคะเข้ามาเรียนกับ Nicky เชื่อว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ